เด้มีปลาคือหลายแท้เฮ้ยเฮ้ยอิหยังอุ้ย
อุ๊ยปลานิล
ปลาจีโดยโอ้ยพี่น้องอย่าเฮ็ดแฮงหลายเอาไว้มันอยู่ในน้ำ
ปลานิลพี่น้อง ปลานิล
โอ้ยตายแล้ว ฟูดาฟูดาปืดบาทนี่แม่ ปืดบาทนี่แม่พี่น้อง ปลาขี้เดือดเป็นฝูงเลยปลา ดพี่น้องสะออดบ่พี่น้อง
ป๊าดเบิ่งพี่น้องบาดนี้แหม
ปลามีฮอดปลากระแยงปลาเข็งปลากระแยงปลาขี้เดือดโอ้ยพี่น้อง โอ
โอ้เป็นฝูงเลย
้ เป็นฝูงอีกแล้วอันนี้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วปลาขี้เดือด
ปลาไหล
พี่น้องเบิ่ง
ป๊าดปลาขี้เดือด
พี่น้องเบิ่งปลาขี้เดือดมันมาออกมาซ้อกันพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสะออนเด้เอาตากที่มัน โอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ก็มายกอีกแล้วเนาะแต่ว่า อยู่อันน้ำเค็มใหญ่ห้วยน้ำเค็มใหญ่บ่เขาเอิ้น ไอ้คลิปอันน้ำเค็มใหญ่นี่บ่ได้ยกโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปผมก็สิเห็นว่าปลาหลายคักแต่ว่าน้ำเพิ่งมาพี่น้อง เลยสิเปลี่ยนหมาย แต่เก่าก็พากันไปทางหนองเต่าหนองหยังแล้วก็ไปทางสันตะปูปื้อสะออนเขาเจ้าได้ปลา วันนี้ก็เลยสิมายกอยู่อั่นห้วยเค็มใหญ่พี่น้อง เขาเจ้าเพิ่งปล่อยน้ำมาเนาะ เอามาเบิ่งอุปกรณ์เนาะบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้เด้อแต่หมายถึงว่ามันต้องได้อยู่แล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเพิ่งปล่อยน้ำมาพู้นน่ะหลายคักแนวตักนั่นนี่แนวตักซื้อใหม่ แนวตักเก่า อันนี้ด่างเอาด่างเป็นด่างนี่บ่เอาอีกอันหนึ่งมาบ่สองเส้นตัวนี้ บ่ สองจุดห้ามาแหน่ ทีมงาน
เออ
ทีมงานน่ะว่าอันเดียวหนึ่งพี่น้อง
บ่
บ่มีขี้เติมเลยเนาะ
บ่ได้คิดว่าเขาเจ้าสิปล่อยน้ำเนาะ
บ่คิดว่าบ่ หม้องนี้แต่เก่าบ่มีขี้เติมเนาะเป็นสันจะปูเนาะ สันตะปูเด้อพี่น้องจะมีขี้เติม แต่ว่าสันจะปูก็ตัวไปเนาะบ่แม่นล้นขึ้นไปเทิงๆอันนั้นล่ะบ่ที่ว่าปลามันโดดๆนั่นแหม โอ้พี่น้อง สิได้ถ่ายบ่น้อ งานผมก็มีเด้อบัดนี้เฮ็ดจั่งใดปลากำลังมาพร้อม หม้องให้ถ่ายเยอะแยะเลยพี่น้องแต่หมายถึงว่า มันบ่มีเวลาสิถ่ายแล้วเด้บัดนี้ผมบ่มีเวลาแล้วเด้ งานผมก็มาคือกัน เอาถ่ายไอ้เบิ่งน้ำพี่น้องเพราะว่าเอาโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมใส่ขายที่งานเบิ่งน้ำแล้วพี่น้องน้ำมาแล้วหาหม้องยกบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำมาแรงหลายสงสัยสิได้ไปทางหนองเต่าล่ะมั้งนี่
ทางพู้นก็ยกได้อยู่
น้ำแรงแท้เดะนั่น ลองยกเบิ่งพี่น้องจักสิได้บ่ได้ มันบ่มีหมาย
ยัง
โอ้ยคือหลายแท้เอ้ามันหยังล่ะออกน่ะ ปลาหยังออกว่างั้น
บ่รู้
เอานี่เอาตักเอาเลยนี่แหม ปลาขี้เดือด ปลาเว้าถึงเข้าอยู่พี่น้องแต่หมายถึงว่ามันเอายาก บ่มีหม้องลง ได้ปลาขี้เดือด ปลาอื่นบ่มาเลยบ่ฮึ ปลาขาวปลาจอกปลาหยัง เดี๋ยวขี้เดือขึ้นหลายแต่ว่าโอ้โหนั่นได้มาปลายังงั้น
แปลก
ปากแปรมาแล้วพี่น้อง จับสองตัวเลยบ่
อืม
อ่ะจับมาใส่เลยก็ได้
มันตักบ่ได้มันเฮ็ดยาก
ใส่เลยตัวหนึ่ง ปากแปบขึ้นมาแล้วพี่น้องอ้าวไป ไปคิดเถอะ น้ำแห้งแต่สิยกเลยซ้ำเด้ออุ้ย
อุ๊ย ไปแล้ว
บอกแล้วว่าฝามันมายังสิบ่เชื่ออยู่ว่าปลามีปลาไปแล้วตัวหนึ่ง อุ้ยเป็นตาปลาโดดออกเนาะโอ้แล้วก็ได้เนาะ
มัน มันตึกได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีหม้องลง
เออ
สะดุ้งมันบ่แกบ
ไปย้ายหม้องซั่นปะ รึจั่งใด ทีมงานยกบ่ถนัดเลยพี่น้อง ลองมาอีกฝั่งอีกอีกเที่ยหนึ่งแล้วก็ย้ายฝั่ง
บ่ได้เลิกจั่งใดเลิกเด้อ
บ่ มีหยังล่ะ เป็นดึกๆดักๆจากเร็ว
เอ๊ะ เด้ปลากระเดิดมา
มันก็เดือดขึ้นหลายแต่ว่า เอ้ยพู้นน่ะพี่น้อง
คือปลากระเดิด
เออหลายคักซะ โอ้ยเว้าถึงหม้องนี้มันก็หลายเดะนี่ เฮ็ดจั่งใดสิ แต่ว่ามันยกยากอะเนาะ ได้แต่ปลากระเดิดเด้อพี่น้องสามตัวสี่ตัวเลย เด้มีปลาคือหลายแท้เฮ้ยเฮ้ยอิหยังอุ๊ย
อุ๊ยปลานิล
อะจิโดยโอ้ยพี่น้องอย่าเฮ็ดแรงหลายเอาไว้มันอยู่ในน้ำ
ปลานิลพี่น้อง ปลานิล
โอ้ยตายแล้ว พี่น้องได้ปลานิลแล้วพี่น้องเอาบาดแรกแหกมา
บ่แม่นบาทเลย
เจ้าเห็น เขาเจ้าเห็นนำโอ้บ่แม่นย้ายหม้องย้ายหม้องมาบาดเลย
หลายบาทแล้ว
เขาเจ้าเห็นนำบ่ล่ะพี่น้องตาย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  ซะมาหมานแท้ โอเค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 
อืม
ไปหยัง
เอาแม่
ไปหยัง ปลาแปะ
ปากแป
ปลากระแยงบ่มาบ่แถวๆนี้
อืมได้แล้วพี่น้อง
มีแต่บักแปบ ไปเอาข้างนอกเลยนะ มีแต่ปลาแปบ
จักสองบาทเด้อพี่น้อง เปลี่ยนหม้อง ปลามา
คันบ่ได้ก็ย้ายเด้อพี่น้อง
หือ
อ้าวได้แล้วเว้ย
หือ หือ
โดดอยู่ในหั้นแล้ว
หือ หือ โอ้ยหลายตัวพร้อม
อุ้ยคือหลายแท้ เทิงๆพู้นเอาลง มาแล้วมาแล้ว สี่ตัวพู้น โอเค คันนิ่งๆมันมาโลดพี่น้อง สี่ตัวสี่ตัว เอาแม่งล่ะแม่งล่ะอุ๊ยอุ๊ยตัวใหญ่เลยล่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยตัวอุ๊ยคือหลายแท้พี่น้องอุ๊ยบ่บ่หลายปานใดดอก
พี่น้อง ปลากุมปลากุม
ปลากุมใหญ่สะดุ้งติงตกใจโลดพี่น้องเอ้ยนึกว่ามันปลากระแยงปกติสะดุ้งติงนี่ปลากระแยงนะครับปลากุมโอเคเอา
อืม
อุ้ยตึกตักตึกตักอยู่เอาไปไสล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมนั่นเด
นี่เห็นบ่มันตึก้ตักตึกตักอยู่กันยังวะสามตัว
พี่น้อง ปลาขึ้นแล้วปลาขึ้นแล้วโอ้ยงานก็สิได้ไปเฮ็ดบัดนี้ปลาก็มาขึ้นมื้อนี้บัดนี้เอ้า
มีแต่คนมีงานผมก็บ่มีเวลาล่ะ <laughs> อ้ายอ้ายก็บ่มีเวลาผมก็บ่มีเวลาหือหือ
โอ๊ยปลาแปบ
อุ๊ยๆเอ้าเอ้าสามตัวเลยว่าหั้นแหมเหี้ยไปไสเบิดล่ะ
เอ้า หลุดออกเบิดเลยพี่น้อง
ปลาบักแปบหลุดพี่น้องเอ้าคือตั้งหลายตัวเว้ย
มึงว่าปลาแล่นผ่านบ่นั่นปลาแล่นผ่านหญ้าบ่นั่น
อืม
หญ้าดึดดัดดึดดัดอยู่
หือ
ปลาแปบอีกแล้วพี่น้อง
ปลาแปบหลายหลายดอกอุ้ยสามตัวพู้นพู้นแหมตัวหนึ่งแหม
โอ้ยพู้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันสิหล่น
ดึงเอาหัวมันนั่นน่ะดึงหัวมันขึ้นมาเลยแหมได้บ่จั่งซั้นโอเค
อุ้ย
ปลาสูดมันไล่สวบปลาน้อยปลาสูดเอ้าปลาแปบคือหลายแท้อิหยังล่ะพู้นแหมปลาแปบอยู่เทิงเทิงพู้นจั่งใดปลาแปบเข้าเป็นกลุ่มแต่ว่าได้ตัวเดียว
อิหยังล่ะ พู้น อุ๊ยพี่น้องปลาแปบคือหลายแท้
มีแต่ปลาบักแปบให้ยายนางปิ้งไปวัดเลยเดะนี่คันหลายปานนี้
เดี๋ยวเบิ่งหม้องนี้ก่อนนะเดี๋ยวลองหม้องตื้นตื้นเด้อพี่น้องลองเบิ่ง
ออกมาสิบ่หลายปะโถพี่แหมหม้องเวิ้งนี่พอดีเลยปลาหลายเป็นตาปลาเข้าดีเนาะยังบ่เข้า
นี่ได้ตลอด
ปลาบักแปบกับปลาบักนาปลาหยังนี่
จักหน่อย
ปลาจอกน้อย แต่มันก็ไคกว่าบ่มีคนเฮ็ดแล้ววะเนาะ
ใครก็มันปล่อยมัน
คิดบ่เราคิดถึงว่าไคกว่ามันบ่มีคนเฮ็ดปะ
มีหญ้า
เอ้าคือหลายแท้มีแต่แนวเดียวเลยพี่น้อง สามตัวเลยปลาบักแปบ ไปเบิ่งพู้นน่ะหวยปะ
ไปเวิ้งใดเด้อ
นั่น นั่น
อืมเอาอีกแล้ว
มันบ่ขาดสายอีหลีเดะ สองตัวหลุดตัวหนึ่ง ปลาบักแปบพี่น้อง
ไปย้ายหม้องพี่น้อง
ย้ายหม้องไปเทิงๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ย้ายหม้องแล้วก็สิไปหมายใหม่ โอเค มาอยู่พี่ นั่น นั่น
ปากเปียกมาก่อนเด้
อืม ปลาบักแปบ เฮ็ดจั่งใดจั่งมันได้
จักสามบาทแล้วก็ลงไปข้างล่าง
ปลามาแปบ ปล่อยไป
ปล่อยลงถุง
<coughs> น่าขี้กระเตอคือหลายแท้
หึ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 
อืม เอานี่ได้บ่ เฮ้ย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 พู้นตัวหนึ่ง
หลายคักพี่น้องปลาเปียก
มีแต่ปลาแนวเดียวเดะเดี๋ยวนี้บ่อยู่นี่ ปลาบักแปบเลยพี่น้อง ปล่อยไป
อีกสองบาทเด้อพี่น้องเอาลงไปข้างล่างบัดนี้
น้ำมันหยังอะ เป็นปลาหลายแท้
ใช่
อืม
บ่ขาดสายอีหลีพี่น้อง
บักแปบอีกแล้ว
ปลาบักแปบอีกแล้วนี่หมกแซ่บแท้เดะนี่เจ็ดหน่ะมีอยู่บ่มีอยู่บ่พี่น้อง
จักเดะ
โอ้
โอ้ เศร้า
ปลาไหม้
ตอนนั้นได้แปบอยู่นะ
ปลาไหม้ย้ายไปข้างล่างเด้อพี่น้อง
โอ้เศร้าเศร้าเศร้ามันติดไม้ปานนี้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสะดุ้งสิขาดเอาโอ้เจ้าก็ได้
เอาเอาลงหม้องเก่าอีกบัดนี้เด็กแปบตัวนี้
เอาก็บ่ได้มาตึกแล้วไปพี่น้องไปข้างล่างไป
ย้ายหม้องแล้วพี่น้อง ย้ายหมายแล้วพี่น้อง
โอ๊ยอย่าพึ่งทันได้เอาปลา
มาทางหม้องเสียงดังบ่บอกคนฟังว่าอั่นย้ายมาจากทางพี่ ทางนี้สิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่หันไปหน้าไปหน้าเขื่อนบัดนี้มาหลังเขื่อนหม้องปล่อยน้ำบ่หันอยู่ข้างหน้ามีซีรีเลยแต่ว่าได้ปลานิลอยู่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งก็ได้เบิ่งคลิปน้องพี่เนาะ คลิปนี้มาทางหลังพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิได้บ่แต่ว่าปลาน่าสิขึ้นนะคันปานนี้เนาะเบิ่งทีมงานยกพี่น้องนี่ก็ต้องอุ๊ยอุ๊ยพี่น้องอุ๊ยอุ๊ยคือหลายแท้อุ๊ยป๊าดขาวจากผ้าอุ๊ยปลาหยังแรงแล้วนี่ปื๊ดพี่น้องเอ๋ยโอเคบ่พี่น้องโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้เนาะปลาพวกปลาอิหยังอะปลาขี้เดิดปลากุ้มจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะไปครับอืมมาแล้วมาแล้วไม้นี่โอเคครับโอ้ยพี่น้องกำลังหมานอุ้ยนั่นปลาโดดอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดออกแซวๆนี่หยังนี่ติดเออมันติดไม้อุ้ยพี่น้องติดไม้นี่หยังล่ะนี่
โอ้ยไม้ก็ได้ โอ้ยพู้นน่ะ พวกคากพวกคากอยู่พู้น
โอ้ยพี่น้องสะดุ้งขาด
สะดุ้งบ่ได้ขาด ด่างเพิ่น
เอาด่างเพิ่นบ่นึกว่ามันสะดุ้งขาด
แม่นหยัง
อ๋อเพิ่นปักสะดุ้งเพิ่นเพิ่นปักด่างเพิ่น
โอ๊ย เนาะ
มันติดด่างเพิ่นพี่น้องเอ้าพู้นน่ะปลาก็หลายแต่ว่าโอ้ยสะดุ้งบ่ได้ขาดเดะเนาะแต่ว่าปลาหลายคักพี่น้องพู้นน่ะเอาเอาเอาโอเคเลยพี่น้องแต่มันไปติดหม้องอันใส่อันนั้นเพิ่นเนาะติดใส่ด่างเพิ่นโอเคครับพี่น้อง
ด่างก็จักเอามาโยนถิ้มหยังคนก็ดาย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเลือกให้โอเคโอ้ยปลาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยพู้นน่ะโดดออก
โดดออกไปแล้ว
โดดออกแซวๆเอาโดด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 โอ้ย
โดดออกไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องโดดออกแซวๆแต่บ่เป็นหยังเอาเท่าที่เอาได้เนาะพี่น้องเนาะขนาดขนาดโดดออกแซวๆด้วยนี่ปลาขี้เดิด
ปลากระเดิดแหม
ปลาขี้เดิดคือหลายแท้วะ
หลายคัก
ตากแดดเดียวทอดเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะโอ้ยปลามาแล้วปลามาแล้วปลาเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะ
อุ้ย
ปื๊ดบาดนี้แม่ปื๊ดบาดนี้แม่พี่น้องปลาขี้เดิดเป็นฝูงเลยป๊าดพี่น้องสะออนบ่พี่น้อง
ป๊าดเบิ่งพี่น้องบาดนี้แหม
ปลามีฮอดปลากระแยงปลาเข็งปลากระแยงปลาขี้เดิดโอ้ยพี่น้องโอ
โอ้ เป็น
้
เลย
เป็นฝูงปลาคือหลายแต่ว่า
เอา เอา
เอาทางนั้นก่อนน่ะนะเอ้ยป๊าดสะออนนี่บาดนี้แหม่โอ้พี่น้องพี่น้องปลาขึ้นแล้วมาถือไว้ให้ทีมงานก่อนพี่น้องปลามาแล้วพี่น้องปลาเริ่มขึ้นแล้วพู้นน่ะโดดออกแซวๆเลย
โอ้ย พี่น้อง
พู้นน่ะโดดออกแซวๆเลย
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง
อุ้ยปลาเข็งปลาเข็งคือหลายเถอะวะป๊า
โอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง
ด พี่น้อง
เอาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้พี่น้องปลาเข็งปลาเข็งกับปลาขี้เดิดหลายปลากุ้มบ่บ่ค่อยหลายปานใดดอกมาโอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องปลาขึ้นสะอ่อนบ่พี่น้องปลาขึ้นปลาเข็งก็หลายเพราะปลาเข็ง
อืม
แม่นหยังล่ะ
สะดุ้งติด
สะดุ้งติดหยังวะ
อ๋อ สะดุ้งติดพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
สะดุ้งติดเลยบ่ค่อยเข้าบ่เป็นหยัง
เปลี่ยนขาซะก่อน เปลี่ยนทางกัน
เอาแน่นั่นตัวนั้นแม่นน่ะแม่โอเคสะดุ้งติดนิดหน่อยพี่น้องไป
พี่น้อง
เข้าบ่แถวนี้โอ้เข้าเข้าเข้าพี่น้องเข้าอยู่ปื๊ดปื๊ด
หลายอีหลี
เอามีแต่ปลาขี้เดิดล้วนๆเลย
ปลากระเดิดแหม
ปลาขี้เดิดล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยสะออดนี่
ปลากระเดิดมาแต่ทางพู้น
มาแต่ไสวะเอามันหยังคือดึกๆดึกๆมันหยังคือดึกๆดักๆเข้าอีกแล้วบ่บ่ค่อยปานใดวะเอ้าปลาเข็งพี่นี่โอ้พี่น้องปลาเข็งมาแต่ไสปลาเข็งพี่น้องคนเดียวตัวนึงขี้เดือดไหมตัวนึงไหมเอานั่นเอาเลยนะโอ้ยเบิดมือได้เด้นี่พี่น้องสิมันมานจังสิ
แต่ว่า จะไปทำงานแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อุ๊ย
อุ้ยโดดออกวะโอ้ยคาอยู่อุ้ยบักหลายเลยแต่ว่าบ่แม่นปลาขี้เดิดวะปลาจอกเอ้าโดดออกตัวนึงเหรอบ่เห็นเลยว่างั้นโอ้ยหมานหมานหมานเอาชิดๆมาทางพี่แหมเออมันจังบ่ติดต่ออุ้ยอุ้ยปลาหากกล้วย
อุ๊ย ปลา กล้วย
ไม่มีหยังล่ะจบ
ปลากล้วยใหญ่
อุ้ย
อืม
ไปเอาหาปลาหากกล้วยพุ่นไปเอาได้บ่
จั่งใดล่ะพี่น้อง
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ๊ย เหี้ยเหี้ย โอ๊ย เหี้ยเหี้ย
ได้บ่
มันละมี
โอ้ขออนุญาตเอาปลาหากกล้วยเด้อพี่น้องปลา
มันมี
เอ้าปลาโดดโด่งเลยปลาไหลอีกแล้ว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 ปลาขี้เดือด
ป๊าด ปลาขี้เดิด
พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งปลาขี้เดือดมันมาออกมาซ้อกันพี่น้องเบิ่งโอ้ยสะออนเด้เอาตากที่มันโอ้ยสะออนปลาขี้เดือดเด้พี่น้องเอ้ยปลาตะสิบละเศร้าสิโอเคเด้เนาะพี่น้องเฮ็ดแดดเดียวเนาะพี่น้องเนาะตากแดดเดียวทอดกินกับตำบักหุ่งอุ้ยอุ้ยปลาแซวๆอยู่เทิงๆเต็มอยู่พี่น้อง โอเค เอ้า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โดดใส่ต่อหน้าเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาตกแง่นึงไปยังงั้นดำดำ
ได้อยู่บ่วิดีโอนั่น
ได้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 อุ้ย พี่น้องอุ้ยมีแต่ปลาขี้เดือด อ๋อสาบลาบเลยพี่น้อง
กล้องก็ห่างเด้พี่น้อง
มันบ่แม่นมันห่างดอกพี่น้องมันฮ้อนแล้วบัดนี้มันถ่ายมันติดติดขัดขัดบางหันมันติดขัดนิดนึงนะพี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อนถ่ายโดนอะไรมันก็ฮ้อนอะเนาะเข้าใจอยู่ดอกพี่น้องโอเค เอาพี่น้องเบิ่งผลงานเนาะ พี่น้องเบิ่งผลงานปลากำลังขึ้นแต่บ่มีเวลาเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอามึงก็บ่ไปน้ำมันก็ได้ตัว
อุ้ยเขาสิไปเอาเลขเขาอยู่แม่เฮ็ดจั่งใด เรื่องเลขเขาสลาก คุณน่ะโอ้ได้ฮอดปานนี้ปลาหากล้วยก็ ว่างหันก็มีปัญหาสะดุ้ง เบิ่งโลดพี่น้องคุณน่ะปลาเข็งก็หลายหลาย เฮ้ผลงาน
ปลานิล
ปลานิลใหญ่ ปลาเข็งก็หลายปลาสลิดเบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาสลิด
ได้พระพุทธ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เออไปเลยไปเลย
เบิ่งปลาสลิดไข่เบิ่งคุณน่ะแม่นี่แม่ไปปิ้งแซ่บๆเลยนี่ ยกปลาคูไปเลยก็ได้แม่ไป นี่ครับพี่น้องผลงาน น้ำขึ้นเนาะ อยู่หยังก่ออยู่ห้องน้ำเค็มบ่เฮ้ยเพิ่นห้องน้ำเค็มใหญ่พี่น้อง โอเคครับ คุณน่ะถ้าเจ้าเปลงน้ำมันน้ำเลยขึ้นเดี๋ยวสิมีเวลาเดี๋ยวสิไปอัปเดตไปยกให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ โอเคก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับพี่น้องเบิ่งผลงานครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายครับ
ตีจักบาทนี่ว่า